สวัสดีครับเพื่อนผู้ขายทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการมอบอำนาจร้านค้า หนึ่งหกแปดแปด ของระบบ Keyouyun นะครับ ขั้นตอนแรกเราไปที่ร้านค้ามอบอำนาจก่อนนะครับ แล้วเลือกตรงนี้ หนึ่งหกแปดแปด ส่วนตรงนี้ก็พิมพ์ password กับรหัสผ่านนะครับ เอ่อ เสร็จแล้วก็ เอ่อ กด login แล้วกลับไปที่ระบบนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถเห็นได้ว่าร้านค้าที่เราเอ่อมอบอำนาจไว้อยู่นะครับ เอ่อ สิ่งที่ต้องเตือนไว้ก็คือถ้าครั้งแรกมอบอำนาจอ่ะ เอ่อ เราต้องใช้รหัสยืนยัน เอส เอ็ม เอส นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปก็พอแล้วนะครับ โอเค เอ่อ ส่วนวันที่ ส่วนอายุมอบอำนาจก็อยู่ที่ สามสิบ วันนะครับ ถ้าหลัง สามสิบ วันผู้เอ่อผู้ขายไม่ต้องการแล้ว ระบบก็จะยกเลิกมอบอำนาจโดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ